ส่วนรอบนี้นะคะ รอบสุดท้ายที่เก็บมาตรงกับวันหยุดพอดีค่ะ จะพาทุกคนทำแกงเลียงใส่กุ้งฝอยที่เราไปตกมานะคะ แกงเลียงผักตั๊กแตนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกแห้งหอมแดงแล้วก็กุ้งแห้งนะคะ โขลกพริกแกงค่ะ โขลกพริกแกง แค่หยาบๆนะคะ ใส่กะปิเพิ่มค่ะ เมนูแบบนี้เราต้องกินวันหยุดเท่านั้นทุกคน รอบนี้ไปทำงานยาวมากๆเลยค่ะ เลยไม่ได้ทำเมนู แบบที่เราอยากกิน เพราะเราห่อไปกินที่ทำงานไม่ได้นั่นเองนะคะ มารอชิมกันค่ะ แกงเลียงจะชอบมากเลยนะคะทุกคน วันนี้ขอแกงตั๊กแตนล้วนๆ ผักตั๊กแตนล้วนๆนะคะ กินเป็นผักค่ะทุกคนจ๋า แล้วก็ได้ซดน้ำ ใส่พริกแกงเราลงไป บ้านนี้ขออนุญาตล้างครกนะคะ ใส่น้ำล้างครกลงไปด้วยค่ะ อืม กลิ่น กลิ่นแกงเลียง เมนูอีสาน <coughs> โอ้ยน่าจะเผ็ด ต้องใส่ผงนัวด้วยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสต่อค่ะ กุ้งของเราเป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ ที่เราไป ตกเองทุกคน ที่ไปตกกุ้งสวีเดนมา ก็เป็นแบบนี้นะคะ ใส่เป็น ใส่ลงไป ใส่เยอะๆค่ะ กุ้งเรามีเยอะมาก ได้กินอีกหลายมื้อเลยค่ะ กุ้งสุกอยู่แล้วนะคะ ลืมว่าเรามีน้ำปูด้วยทุกคน เสียดายค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะไม่ได้กินนะคะ ขออนุญาตใส่น้ำปู แสดงว่าวันนี้เราจะแกงเยอะเลยค่ะ ใช้ ใช้ไม่หมดอีกค่ะ เพราะมันเยอะจัด น้ำ น้ำปูที่เราโขลกไว้นะคะ ก็จะได้ความเข้มข้นแล้วก็ได้กลิ่นปูด้วยค่ะ ใส่ผักตั๊กแตนเลยขอใช้เป็นแบบก้านยาวๆที่เราเก็บเลยนะคะ เวลาเรากินเราใช้ตะเกียบกินทุกคนแซ่บมาก ก็ไม่เน้นสวยงามนะคะ บ้านนี้เน้นกินง่ายๆ สามีฝรั่งไม่กินด้วยอยู่แล้วค่ะ เรามีใบแมงลักจากประเทศไทยที่เราซื้อมาใส่แกงเห็ดนะคะ ยังมีอยู่ เราค่อยใส่ใบแมงลักตอน น้ำเดือดค่ะ อืม น่ากินไหมคะทุกคน แกงเลียงผักตั๊กแตนนะคะ ตอนนี้รอแค่น้ำเดือดก็สุกแล้วค่ะ ตอนนี้ชิมได้แล้วนะคะ ทุกอย่างสุกหมดแล้ว ขอชิมก่อนเลย กลิ่นหอมยั่วยวนมาก ผักเน้นๆ อ่อนเค็มไปนิดนึงค่ะ เติมผงปรุงรสนะคะ หวานน้ำผักมากๆเลย รอน้ำเดือดก็ใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราใส่ใบแมงลักก็เป็นใบแมงลักแช่แข็ง ต้องแบบเด็ดใส่ช่องแข็งเลยค่ะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้กินนะคะ ผักมาจากเมืองไทย เสร็จแล้วจ้า น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาชิมกัน อุ้ย กุ้งยังไม่ตาย โอ้ย หอมใบแมงลักมากเลยค่ะ นานๆเราจะเจอแมงลักจากเมืองไทย เหมือนที่บอกนะคะว่าบ้านนี้ขอ ขอ ใส่ผักตั๊กแตนทั้งก้านเลยค่ะ เพราะเราเก็บไม่ยาวอยู่แล้วค่ะ เวลากินใช้ตะเกียบกินทุกคน <laughs> ประหลาดไหมกินง่ายๆ แต่ว่าแซ่บมาก เป็นเมนูที่ชอบนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่ากินแบบไม่มีอะไรกินนะ เป็นเมนูที่ชอบมาก นี่ค่ะ แกงเลียง ผักตั๊กแตนค่ะ เก็บเมื่อวานสดๆร้อนๆ วันนี้วันหยุดได้แกงเลยนะคะ และก็น่าจะเก็บเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้ค่ะ เสร็จแล้วจ้า ไปชิมกันค่ะ โอ้ย แมลงวันมาเชียว มาค่ะ ต้องใส่แว่นนี่คือแทนที่คาดผมนะทุกคน วันตัดผมแล้วนะคะ ตัดเอง มันจะหยิกคืนสู่สภาพเดิมแบบนี้ ทรงผมเดียวกับพี่เสกโลโซค่ะ มาชิมกัน อุ้ย อืม ได้น้ำปูลงไปช่วยหอมเลยค่ะ กินแบบไม่กินข้าวนะ นี่ค่ะ เอาจริงๆนะ ถ้าอยู่นอกคลิปก็คงจะใช้มือจับกินทุกคน นี่ ชอบกินแบบนี้ ผักยาวๆ กุ้งตัวโตมาก หอมกุ้งแห้งแล้วก็หอมน้ำปูด้วยค่ะ อืม แซ่บๆ อืม ดูกุ้ง ตัวใหญ่อ้วนมาก อืม หวานกรอบค่ะ รสชาติเหมือนผักผักหวานบ้านจริงๆ เวลาเขาสุกไปแล้วเขาจะไม่มีกลิ่นเหมือนถั่วฝักยาวนะคะ ถ้าเขาดิบที่เรากินสดก็คือกลิ่นเหมือนถั่วฝักยาวหรือว่าเหมือนถั่วลันเตานั่นเองค่ะ อืม แซ่บมาก อืม อื้อหือ อร่อยมากทุกคน เมนูจาก อืม ผักตั๊กแตนยังมีอีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่า สองสาม วันที่ผ่านมาฝนตกวันรีบเก็บรัวๆเลย เพราะว่าหลังจากนี้จะมีวันหยุดยาว เราอาจจะไม่ได้เก็บแล้วก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ